นี่ค่าจ้างของเธออยู่บนโต๊ะพร้อมใบกำกับภาษี
แล้วโบนัสล่ะคะบอส ทำไมมันได้แค่นี้อะ
ฉันยังจ่ายเงินเธอก็บุญหัวเธอแล้วนะครัวซอง เทียบกับที่เธอทำงานคุณคินเสียหายในวันนี้
แต่ครัวซองไม่ได้ทำนะคะ ใครๆก็รู้ว่าเด็กเจเบนจี้ทำ
เธอคิดว่าฉันโง่เหรอ ถ้าฉันไม่ไปตามลบไฟล์จากกล้องวงจรปิด ป่านนี้เธอจะเป็นยังไงบ้างเธอรู้ตัวไหม
แต่ที่ครัวซองทำเนี่ยก็เพราะอยากให้โมเราชนะนะคะ
ฉันฝึกเธอมาตั้งหลายปี ตั้งแต่เธอยังทำอะไรไม่เป็นเลย เพื่อให้เธอไปใช้วิธีสกปรกสกปรกกับพริตตี้หน้าใหม่คนนั้นอย่างนั้นเหรอ เธออย่าลืมนะว่าเธอเป็นเบอร์หนึ่งของที่นี่
เดี๋ยวหน้าครัวซองเป็นรอยทำงานไม่ได้นะคะ
กล้าดียังไงมาต่อรองกับฉัน เธออย่าสำคัญตัวผิดนะ ฉันสร้างเธอขึ้นมาได้ ฉันก็สร้างคนอื่นมาแทนเธอได้เหมือนกัน ไปได้ละ